ตะกรุด ห้า นิ้ว หลวงพ่อทบ วัดพระพุทธบาทชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อทบได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิระดับปรมาจารย์ ทางด้านวิปัสสนาและพระเวทอาคมแบบขั้นสูงท่านจัดสร้างวัตถุมงคลต่างๆ มากมายค่ะ แต่ว่าวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อก็คือตะกรุดนั่นเอง เอกลักษณ์ของตะกรุดของหลวงพ่อทบจะมีการถักเชือกเส้นเล็กมัดแน่นเรียงตัวสวย แล้วมีการลงรักด้วยนะคะ ลูกค้าจึงอยากนำมาห้อยขึ้นคอด้วยการใส่ปลอกตะกรุดในสไตล์แบบสองหูงานขึ้นมือ ซึ่งไซส์เป็นขนาด สิบห้า มิลค่ะ เห็นได้ว่าการแกะลายจะมีการแกะลายสไตล์แบบ สาม step นะคะ ไล่กุยผิวแบบสวยงามวิจิตรมากๆ ลึกชัด และที่สำคัญตัวห่วงและหูของเขามีการเบิ้ลฐานกันฉีกถึง สาม layer เพิ่มอะคริลิกอัดกันน้ำเพื่อให้มั่นใจจริงๆนะคะ ว่าน้ำจะไม่ซึมเข้าไปในตัวดอกตะกรุด เพราะว่าเนื่องจากมีการถักด้วยเชือกนะคะ ไม่งั้นจะมีความอับชื้นได้ค่ะสำหรับใครที่มีปลอกตะกรุดสายเหนียวแบบนี้อยากจะใส่กรอบทองหรือว่าปลอกตะกรุดสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบหูเดียวหรือสองหูหรือสามหู ก็สามารถที่จะมาเลือกปลอกแบบพร้อมเปลี่ยนที่หน้าร้านได้นะคะหน้าร้านมีให้เลือกทั้งแบบราคาเบาๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจัดหนักแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ค่ะ ใจทักแชทหรือส่งมาทำทางไปรษณีย์ได้ที่ลักษิริคลองหลวงปทุมธานีนะคะ